อันนี้อันนี้ถามทุกคนนะ คิดว่าเมืองทิพย์มีอยู่จริงไหมคะ
มีค่ะแม่
เราเคารพพระมหาเทวีเจ้ากันหรือเปล่า
อย่าลบหลู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของเทพลีลานะครับ ที่มีชื่อว่าแม่เล่า
เหล่าเจี๊ยบ
แม่เล่า
เหล่าเจี๊ยบ
อ่ะเป็นรายการที่เกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว ที่เราจะมาให้ความรู้ทั้งเรื่องสุขศึกษา หรือเรื่องอะไรต่างๆ นานาที่เกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิวนะครับ
ใช่
โดยที่ผมจะให้ชีบิวดำเนินรายการนี้ไปเลย ผมมาเปิดให้เฉยๆ ซึ่ง อี พี แรกเนี่ยแม่เล่าเหล่าเจี๊ยบเนี่ยเราต้องหาลูกเจี๊ยบก่อน
ใช่
ซึ่งตัวความจริงตัวบิวก็
ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นแม่ เป็นลูกเจี๊ยบเหมือนกันใช่
เป็นลูกเจี๊ยบเหมือนกันถือว่าเราได้มาเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ไปพร้อมกับทุกคนด้วย
ใช่
อี พี นี้จะทำการออดิชั่นเหล่าลูกเจี๊ยบมีกี่คนครับ
ตอนนี้มีสี่คนที่ที่มาอาจจะได้ทั้งสี่
เอากี่คนครับ อาจจะได้ทั้งสี่
เออ
หรือไม่ถึง โอเคเขาอายุกันเท่าไหร่มั่งครับ
มาทำ
คุณบิวครับ
อันนี้เรายังไม่รู้เลย เราจะมาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันกับทุกคน
โอเค
วันนี้เลย
งั้นผมก็ฝากรายการเรื่องเล่าเหล่าเจี๊ยบ
ไม่ใช่ แม่เล่าเหล่าเจี๊ยบ
งั้นผมขอฝากรายการแม่เล่าเหล่าเจี๊ยบกับทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ฝากชีบิวด้วยนะครับ เชิญครับชีบิว
โอเคค่ะ
เชิญยึดช่องผมครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญจุ๊บช่องเทพลีลาไป
โอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มคุยกับน้องๆลูกสาวของเรากันอามาเริ่ม โอ้ หน้าม่วงมากไหม <laughs> มากันครบถ้วนแล้วจ้า ไหนแนะนำตัวหน่อยสิลูก เริ่มจากบิ่มถาก่อน
สวัสดีค่ะบิ่มนะคะ
ชื่อในวงการหรือว่าชื่อจริงๆคะ
เอ่อแม่แกงเลยเหรอ
อันนี้เดี๋ยวบอกก่อน อันนี้เป็นน้องที่รู้จักอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้รู้จักไปด้วยกันเนาะ อันนี้ชื่อในวงการหรือว่าชื่อจริงนะลูก
อ่ะอันนี้เอาเรื่องจริงหรือโกหก
เอาเอาเรื่องจริง เอาเรื่องจริง
ถ้าเรื่องจริงก็คือที่จริงอ่ะไม่ได้ชื่อบีมแต่ว่าชื่อน้องอาร์ม
น้องอาร์มอินไซต์มาก
ต้องมีน้องอาร์มด้วย
อันนี้ไม่รู้มาก่อน <laughs> ชื่อน้องอาร์ม
เดี๋ยวไม่ว่าตอนประถมอ่ะคือเคยเล่นแบบวงโยธวาทิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วรุ่นพี่เขาก็เรียกไงแบบบุมบิ่มบุมบิ่มก็เลยแบบเอ้ยเก๋เพราะเราเป็นแบบผู้หญิงอ่ะก็เลยแบบเอาชื่อนี้เลยก็ได้ยาว
เออ เออ อ่าได้ ความสวย แล้วคนจังหวัดอะไรลูก
ๆกาญจนบุรีค่ะ
โอเค มาเดี๋ยวต่อไป น้องลิตา ใช่ไหม แนะนำตัวหน่อยลูก
ชื่อลิต้านะคะ
ชื่อในวงการหรือชื่อจริง
ชื่อในวงการค่ะ
อ่ะชื่อจริงชื่ออะไร
เอ็กซ์ต้าค่ะ
เอ็กซ์ต้า โอ้ก็ยังชื่อสองพยางค์อยู่ได้นะ คนจังหวัดอะไรลูก
กรุงเทพมหานครค่ะ
คนกรุงเทพ ต่อเนื่องไปค่ะ น้อง น้องเค้ก
อ่าชื่อเค้กนะคะ
เออชื่อ
เป็นคนกับแม่ค่ะ
คนเหนือก็เจ้า
เจ้าเป็นคนหนึ่งเจ้า
โอ้ยสาวเหนือ อันนี้ชื่อในวงการหรือเปล่าชื่อเค้ก
ชื่อจริงๆ
พ่อแม่ตั้งให้ก็ชื่อเค้กเหรอ
ใช่ค่ะคุณคุณปู่ตั้งให้
โอ้ยเลิศเอาอยู่น้องคนสุดท้ายชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน็อปค่ะ
ชื่อจริงหรือชื่อในวงการลูก
แม่ชื่อตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
จริงเหรอเออ
หนูเคยตั้งว่าน็อปซี่
น็อปเป็นทุกคนลูกแบบมันจะลง C C E E ลงท้ายปกติคนจังหวัดอะไรลูก
กรุงเทพมหานครค่ะ
กรุงเทพปกติอ่ะชอบทำอะไรกันบ้างอาทีละคนไล่กลับไปที่น้องบิ่มนะคะ
ปกติปกติวันไหนอ่ะ
หนูหนูแอบคุยใช่ไหมลูก
แอบคุย ตอนนี้หนูอยู่ไหน
โอเค ปกติชอบทำอะไรลูก
ก็เอาจริงอ่ะชอบชอบกินส่วนมากก็ดูซีรีส์ดูอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปค่ะ
อิ่มเอิบได้ลิต้าลูกชอบทำอะไรคะ
ค่ะชอบกินแต่ส่วนมากจะเป็นนอนมากกว่า
อย่างอื่นล่ะแบบออกกำลังกายเต้นเล่น
มาก
TikTok ใช่ไหม
ๆ TikTok
ดาว TikTok
เริ่ม TikTok นี้ค่ะ
เออสวยหวานอ่ะมาน้องเค้กลูก
หนูก็สวย
ปกติหนูชอบดูค่ะแล้วก็อ่านนิยายค่ะ
ดูช่องเทพลีลาหรือเปล่า อาอยู่เป็น
แน่นอน ดูเลสเกิร์ด้วยนะคะ
เอ้ยเลิศปังปะต่อไปคนสุดท้ายลูกน้องน็อปชอบทำอะไรลูกว่างๆ
แม่หนูชอบอัดคลิป TikTok เล่นแล้วก็ถ่ายคลิปเดินแบบอะค่ะเดินแบบเล่นกับน้องต้านี่แหละ
โอ้ยเลิศเลิศเลิศ อ้าวเหรอเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะรู้จักกันตั้งแต่เด็ก
อ๋อ สวยทั้งคู่ทุกคนสวยหมดว่าไม่ได้พูดสิว่าแม่สวยไหม
เออสวยอยู่
สวยอยู่แปลว่า
ไม่สู
โอ้ย
สวยอยู่
แรงนะแรงนะมีคำว่าสวยแม่ก็ดีใจแล้วลูกสถานะหัวใจกันบ้างบุ๋มบิ่มยังไง
แรงมาก
ไม่เต็มใจตอบไม่ตอบก็ได้ลูก
มันพูดยากจริงอะค่ะเพราะว่าเราก็อยู่วงการนี้อะเนาะคือแบบ
วงการนี้อืม
เป็น พี่น้องกันนะคะ <laughs> ล้อเล่นก็คือไม่มีไม่มี
โหแค่พี่น้อง โสดเนาะตอนนี้ยังโสดอยู่
โสดนะคะ follow มาได้นะคะจริง
เออเออเดี๋ยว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 ขึ้น ไอ จี ให้ทุกคนเลยลูกจะได้มีกันทั่วหน้าลิต้าลูก
สถานะตอนนี้ก็โสดอยู่ค่ะโฟกัสเรื่องเรียนอยู่
โสด
ไม่จริงค่ะแม่ไม่จริง
ผ่านมานะคะ ยังไงคะ
นางจองผู้ชายที่โรงเรียนไว้สอง
รายการแฉหรือเปล่าคะเนี่ย อ่าน้องเค้ก
ไม่ไม่เลยค่ะ
ใช่หรือเปล่าเหมือนพี่ฟอไอจีเราอยู่เหมือนเห็น story แวบๆนะคนนั้นยังไงคะลูก
แรง
หลายคน
เอาไว้หลายคน <laughs> มันยังไงคะ
จริงๆไม่มีอะไร
แค่พี่น้องใช่ไหม
ยังมีคนคุยไป inbox ได้ค่ะ
นอบโลกลิต้ามีอะไรจะแฉพี่เขาไหม
มันมีแฟนแล้วค่ะ
ว้าย
เออหนูมีแล้วค่ะ
เอ อซื้อสัตว์ต่อความรักเป็นสิ่งที่ดีลูกอันนี้ดีแล้วมาเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการ challenge จะให้โชว์ความสามารถพิเศษ
หนูกลัวทำแล้วขายขำอ่ะ
ไม่ขำสวย
เราสวยทำเลย
สวยได้ได้
แม่หนูสลับลิ้น
เอาอวยกันใหญ่
สลับลิ้นได้
จริงเหรออาไหนลอง
ได้ ได้แล้ว
สลับลิ้น โอ้ยสลับได้จริงด้วยอ่ะ อันนี้ได้นะ
เก๋
skill พิเศษแฟนบอกว่า skill พลิกลิ้นนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีไหม
มหัศจรรย์สำหรับเรามากแม่
อย่างชอบแปลกดีไม่เคยเห็นกลับมาบิ่มลูก
มันเป็นแบบว่าความสามารถแบบทั่วไปอ่ะใครก็ทำได้อ่ะ
ก็ยังถือเป็นความสามารถเราทำได้ดีได้เก๋กว่ายังไง
เก๋กว่ายังไงหรอจัดรายการวิทยุ
อ่ะมานะเอาเข้ารายการนิดๆ
ถือว่า เป็นแบบเข้าแบบของเทพลีลาอะไรอย่างงี้ด้วยหรือ
อ่าได้มาอ่าไหนไหนไหนเปิดรายการเทพลีลาให้ฟังหน่อยสิ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังนะคะตอนนี้นะคะก็อยู่กับบีมฐานค่ะกับเทพลีลาเรดิโอค่ะที่วิทยุที่จะมีแต่ความสนุกสนานสาระและเสียงสหัวเราะนะคะแล้วก็พิธีกรก็อาจจะสรวนนิดนึงเพราะว่าลิ้นแข็งนะคะอยากคุมมันเยอะค่ะก็วันนี้นะคะเรามีคุณผู้ฟังอยู่สี่ท่านนะคะ
เออ เออเออมีความสวยตายแล้ว
จากดาวอังคารนะคะจากดาวพลูโตจากดาวหางนะคะแล้วก็ดาวมฤตยูค่ะ
โอเค
ไว้เจอกันครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปังมาก
พี่ขอจองเป็นดาวมฤตยูแล้วกัน
ได้
มาลิต้าลูก
เต้นได้ไหมอ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดไป
แนตติงแนตติง
ยกกันไปทุกคนยกกันไปค่ะ
ยกซ้ายยกขวา ยกซ้ายยกขวาโอเค ยก
ก้มต่ำหนึ่ง
เออ
เลิศอยู่นะ
เออเออเลิศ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 น้องเค้กลูกขอ finale ปังๆคนสุดท้ายของรอบนี้
หนูทำตาขาว ได้เดี๋ยวหนูทำอะไรให้ดูนะ
ยังไงคะ
ตาขาวแล้วค่ะ
เอ้ย
เออเออเออผีอีเมยหนึ่งเก๋นะความสามารถแตกต่างกันออกไปอันนี้
เอาแม่แม่ต้องโชว์บ้างสิ
แม่เอาอยากให้แม่ทำอะไรลูก
แม่ต้องเหนือก่อนลูก
แม่มีความสามารถอะไรแม่โชว์เลยแม่ต้องเหนือ
อ่ะอ่านปากนะ
เอ้ยแรงมาก
รอบนี้จะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะมีการยิงคำถามกันเลยชอบตอบคำถามกันอยู่แล้ว เดี๋ยวเริ่มที่บุ๋มบิ่มก่อน
โอเคค่ะ
มาวันนี้เป็นคำถามแบบวัดไหวพริบปฏิภาณคำถามนี้สำหรับน้องบิ่มถามว่าถ้าคุณไปสิงร่างคนอื่นได้คุณจะไปสิงร่างใครและจะทำอะไร
สำหรับบิ่มนะคะถ้าอยากสิงร่างได้หนึ่งคนเนี่ยอันนี้คือความจริงเลยคืออยากสิงร่างแม่ค่ะเพราะว่าคืออยากรู้ว่าผู้หญิงคนหนึ่งอะกว่าที่เขาแบบจะคลอดลูกออกมาได้กว่าที่เขาจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้โตมาคือตอนเด็กอะเราก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างดื้อมีเรื่องเยอะมากแบบว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยอยากรู้ว่าเขาอะต้องรับมือกับปัญหาที่คนเป็นแม่คนหนึ่งจะรับมือได้มากขนาดเนี้ยเขาทำยังไงก็คืออยากรู้ว่าแม่ตัวเองทำไมถึงเก่งได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยก็เลยอยากสิงแม่ตัวเอง
เพราะอะไร ยกคะแนนค่ะทุกคนยังไงคะสิบสิบสิบไหมเอ่ย
สิบค่ะมงลง
ค่ะ
เลิศอันนี้ให้อันนี้ให้ต่อไปค่ะน้องลิต้าลูกฟังคำถามให้ดีๆถ้าคุณได้เป็น Miss Universe คนต่อไปคุณจะทำอะไรที่ไหนเพราะอะไร
ถ้าน้องต้าได้เป็น Miss Universe คนต่อไปนะคะจะเป็นกระบอกเสียงของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน การจดทะเบียนสมรสค่ะ ประมาณนี้
อื มยกคะแนนค่ะสิบ สิบ สิบไหมคะ
สิบค่ะ
สิบมงมงต่อไปน้องเค้กฟังคำถามให้ดีๆถามว่าอะไรคือความหมายของคำว่าทิปในความคิดของคุณ
ทิปดิฉันมองว่าเป็นสิ่งที่วิเศษค่ะ
ยังไงคะ
เจอกันปีหน้าค่ะ ทิปแปลว่าไม่มีอยู่จริงค่ะ
เออ
เช่นเอกมีแฟนนะคะแฟนทิปค่ะ
แฟนทิปโอเคโอเค
สิบสิบสิบค่ะ
เลิ ศนี่อันนี้ถามทุกคนนะคิดว่าเมืองทิพย์มีอยู่จริงไหมคะ
มีค่ะแม่
เราเคารพพระมหาเทวีเจ้ากันหรือเปล่า
อย่าลบหลู่
อย่าลบหลู่พระมหาเทวีเจ้าเนาะต่อไป
ลูก
น้องน็อปฟังคำถามให้ดีๆนะลูกถามว่าถ้าคุณอยากมีบุตรจะทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ
แน่นอนค่ะขอย้อนไปที่คำถามแรกนะคะหนูจะไปสิงร่างของคนที่เป็นชะนีค่ะหรือว่าเป็นผู้หญิงนั่นเอง
เออ เออ
จะทำให้หนูมีมดลูกนะคะแล้วก็สามารถท้องหรือมีบุตรได้ค่ะ
เออ
ขอสิบเลย
โอเคชอบโอเคเรียบร้อยจบไปแล้วสำหรับคำถามเป็นไงบ้างรู้สึกสนิทกันขึ้นไหม
เขินอยู่
ยังเขินอยู่
เขินจริง
โอเคเรียบร้อยลูกยังไงเดี๋ยวเราเจอกันที่ยันฮีเนาะเดี๋ยวเจอกันที่ยันฮีเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวรู้กันนะฮะเอา
ได้ค่ะ
bye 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 ใส่กล้องหน่อยเอาคุยกับผู้ชมหน่อย bye bye นะคะใคร เอฟ ซี น้องคนไหนนะคะก็จิ้มเอาได้เลยนะคะโอเค bye bye นะลูกเดี๋ยวเจอ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
กันที่ยันฮีขอบคุณมากนะ
ค่ะ
บ๊ายบาย ยังไงคะทุกคนทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างคะ เอฟ ซี คนไหนกันบ้าง <laughs> ก็น้องๆรู้สึกว่ามีความสามารถกันอยู่นะอันนี้ก็เป็นคลิปทำความรู้จักแบบหอมปากหอมคอนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมี อี พี หนึ่งกันก็อยากให้ทุกคนวิงวอนละค่ะอันนี้กราบเลยนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะรายการใหม่ชื่อรายการว่าแม่เล่าเหล่าเจี๊ยบยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้เทพลีลาก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เทพลีลา เทพลีลา